สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนจะนำไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ 3 ชนิดนะคะ ที่ควรหามาปลูกนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ต้นพืชชนิดแรกที่แม่ใหญ่แอ๊กจะแนะนำวันนี้ก็คือต้นเงินไหลมานะคะ นี่สวยงามมากเลยแม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงไว้ปลูกเอาไว้กำลังสวยค่ะ ต้นเงินไหลมาต้นนี้เป็นพืช ชนิดที่ชอบทั้งน้ำปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็ปลูกได้ทั้งใน ดินนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกเอาไว้ใส่ดินนะคะปลูกไว้ในดินนะคะกำลังสวยงาม เนี่ยเลี้ยงไว้ เป็นพืชที่ ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะตั้งได้ทั้งห้องนอน นอก ห้องบริเวณระเบียงบ้านตรงไหนก็ได้นะคะ ตามโต๊ะอาหารมุมต่างๆเนี่ยนะคะ กำลังสวยงามเลยนะคะ ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาจะเป็นพุ่มแตกแขนงออกไปนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอีก ถ้าเรามี กระถางภาชนะที่น่ารักน่ารักมาปลูกก็ได้อย่างนี้แม่ใหญ่แอ๊กอันนี้เลี้ยงใส่น้ำนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว เป็นแก้วเซรามิกเป็นแก้วกาแฟที่หูแตกไปแล้วนะคะ ก็เลยเอามาใช้ ปลูกต้นไม้แม่ใหญ่แอ๊กก็หาวัสดุในบ้านนี่แหละที่เรามีอยู่แล้วเราไม่ได้ใช้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ก็เอามาปลูกต้นไม้ประดับบ้านดีกว่านะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กจะแนะนำ ให้เป็นพืชที่น่าปลูกอีก ต้นพืชชนิดหนึ่งนะคะ หามาปลูกได้นะคะเนี่ย นะคะ สวยมากเลยนะคะกำลังงาม แม่ใหญ่แอ๊กก็จะปลูกใส่กระถางเล็กๆเอาไว้ ในดินก็ไปปลูกอยู่นะคะ นอกบ้านก็ปลูกสวยงามมากเลยนะคะ ในกระถางใหญ่ก็มี อันนี้เอามาแนะนำปลูกใส่กระถางเล็กเหมาะสำหรับเอามา วางไว้ ในบ้านได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูชนิดต่อไปนะคะ ชนิดต่อไปเนี่ยชนิดที่สองนี่สวยงามมากเลยนะคะ สีเขียวเป็นสีทองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย สวยงาม กำลังเติบโต ชนิดที่สองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กชอบเห็นไหมคะ อันนี้ชื่อว่า พลูด่างราชินีสีทองนะคะ สวยงามมากเลยนะ เป็นสีเขียวๆออกเหลืองๆทองทองสมชื่อนะคะ เนี่ยมองทีไรก็สวยนะคะ สวยงามจริงๆแม่ใหญ่แอ้กก็จะเลี้ยงไว้ใส่กระถางเล็กเหมือนกันนะคะ เอาไว้ ประดับ ในห้องนอนนะคะอันนี้ปลูกใส่ ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวจะทำให้เบาทีนี้แม่ใหญ่แอ้กก็เอา หินมาวางข้างหน้ากระถางเพื่อ ความสวยงามนะคะเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะคะ เวลารดน้ำก็จะใช้กระบอกฉีดน้ำหรือน้ำใส่แก้วธรรมดานะคะ ก็หาอะไรรองอันนี้แม่ใหญ่แอ้กก็ใช้2กระถางซ้อนกันนะคะเนี่ย กระถางข้างล่างจะไม่เจาะรูกระถางข้างบนก็จะเจาะรูนะคะสวยงามมากเลยนะคะมองทีไร สวยนะคะเขียวเหลืองเป็นสีทองสมชื่อนะคะพลูด่าง พลูด่างราชินีสีทอง งามตานะคะมองดูแล้วอันนี้สวยงามนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะถอดยอดออกมาเราก็นำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ อันนี้เขาจะเลื้อย นะเป็นเถาเลื้อยยาวไปเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะตกแต่งให้สวยงามได้โดยการตัดแต่งนะคะ มันอยู่ที่เรานะคะความชอบแล้วก็เอามา ตัดใบแต่งกิ่งตัดยอดออกให้มันเป็นทรงพุ่มแล้วก็จะสวยเองนะคะ เนี่ย เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งที่แม่ใหญ่แอ๊กอยากแนะนำให้หามาปลูกได้นะคะมันเป็นความสุขความชื่นชอบนะความพอใจของคนปลูกนะคะ พืชพวกนี้ แม่ใหญ่แอ๊กก็ลองเลี้ยงดูเอาไว้เพื่อความสวยงามนะปลูกไปปลูกมามันก็ดูสวยดีนะคะก็รักก็ชอบต้นไม้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถที่จะหาปลูกใส่วัสดุอื่นได้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีก กระถางหนึ่งที่แม่ใหญ่แอ๊กปลูกก็คือเป็นกระถางแก้วน้ำนะคะ เนี่ย เป็นแก้วน้ำที่ ซื้อน้ำมาดื่มอันนี้เพิ่งปลูกนะคะเลี้ยงต่อก็เอากิ่งที่มันออกมาเอาแขนงที่มันออกมาจากกระถางเมื่อกี้นี่แหละ เห็นไหมคะสวยงามมากเลยอันนี้เป็นแก้วน้ำ เป็นแก้วน้ำนะคะเอามาปลูกเห็นไหมสวยงามนะแก้วน้ำอันเนี้ย ก็สามารถจะเอามาปลูกได้แม่ใหญ่ก็ปลูกใส่ ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวมันเบาแล้วก็อุ้มน้ำได้เวลาน้ำแห้งเราก็จะเอา มือเนี่ยไปแตะจิ้มๆลองดูถ้ามันชื้นๆอยู่ก็ใช้ได้แต่ถ้ามันแห้งๆนะคะ หน้าของขุยมะพร้าวแห้งๆแล้วก็จะเอา น้ำมารดนะคะเอาใส่แก้วก็ได้นะกระบอกฉีดน้ำก็ได้มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ เวลาว่างๆก็ปลูกไม้ดูไม้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชนิดต่อไปนะคะ ชนิดที่3นะคะก็จะเป็นพลูด่างนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกไปนะคะถอดยอดแล้วนะคะนี่ยอด กำลังออก นะคะกำลังออกหลายยอดอยู่นะคะเนี่ยข้างล่างขาวๆข้างในนะคะอันนี้สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศที่น่าปลูกปลูกง่ายนะคะไม่ยุ่งยากนะคะอันนี้แนะนำให้ปลูกได้นะคะ ที่มันสวยๆแม่ใหญ่แอกชอบเนี่ยเอามาใส่แจกัน เห็นไหมคะ เอามาใส่แจกันเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะถ้าเอามาใส่แจกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดู3กระถางสวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้ใส่แจกันนะคะใส่แจกัน เลี้ยงในน้ำได้นะคะ เนี่ยแม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงไว้ ออกรากแล้วค่ะ ก็เปลี่ยนน้ำทุก7วันนะคะนี่ไม่ต้องรดบ่อยนะคะถ้าฝุ่นเกาะก็เช็ดแค่ฝุ่นสัปดาห์ละครั้งแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะ เอาหนังยางรัดไว้เพื่อไม่ให้เขากระจัดกระจายนะคะ เลี้ยงในน้ำได้สบายนะคะพืชทั้ง3ชนิดนี้เลี้ยงในน้ำได้นะคะ เนี่ยเขาถอดยอดออกมาอันนี้ก็ เดี๋ยวอีกไม่นานแม่ใหญ่แอ๊กก็จะตัดแล้วได้2ข้อนะคะอันนี้ใบร่วงหล่นออกไปแล้วนะคะ เนี่ยได้2ข้อก็ จะตัดออกไปชำใหม่ได้นะคะ สวยงามมากอันนี้กระถางนี้ปลูกใหม่นะคะก้นกระถางมันมีรูน้ำระบายออกได้ก็เลยเอากระถางใบเล็กมารองนะคะ เวลาเรารดน้ำน้ำก็จะ ลงไปอยู่ในนี้นะคะ ก็จะไม่เปื้อนนะคะ เนี่ยสวยงามนะคะท่านผู้ชมคะ3ชนิดนี้สามารถหามาปลูกมาเลี้ยงไว้ได้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กให้ชมนะคะความงามของพืช3ชนิดไม้ฟอกอากาศน่าหามาปลูกค่ะ ปลูกใส่ภาชนะง่ายๆที่เรามีอยู่ในบ้านนี่แล้ว ไม่ต้องไปหาจากที่อื่นเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ